สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด PVP กัน อัปเดตล่าสุดนะครับ จะเป็น patch ของคุกกี้ชีสลมควัน แล้วก็ Gold Cheese Awake นะครับ โอ้โห นี่เลย พูดตามตรงเลยว่า patch เนี้ยโคตรน่าเล่นนะครับ ทีม meta มีหลากหลายมากขึ้น มีหลายตัวกลับมาแล้วก็ดูแบบสนุกอะชักว่าสนุกคือถ้าเทียบกับซีซั่นก่อนแม่งมีอยู่ทีมเดียว ตอนนี้มีมากกว่า 3 ทีมนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะ เราจะไปกันทีละแถวเพื่อความเข้าใจง่าย แล้วก็จะคัดให้เฉพาะตัวที่มันแบบเป็น meta จ๋าๆคุ้มจริง ๆ มันอาจจะมีบางตัวที่แบบเป็น meta ในบางทีม แต่เป็นทีมเฉพาะทาง ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อาจจะไม่แนะนำนะครับ มันเลย เริ่มที่Dark โกโก้นะครับ Dark Awake ตัวเนี้ยเอาตามตรง ตอนที่โกชิเข้ามาหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตก meta หรือเปล่า อาจจะ drop ลงไหมอ่ะแน่นอนเจอน้อยลงแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแม่งเริ่มมีทีมใหม่ผุดมาเป็นหนึ่ง tank meta เก่า เพื่อที่จะไว้แก้ทาง meta ใหม่บางทีมนะครับ ผมเจอมาแล้วนะ ของโคตรดียังคงน่าปั้นคุ้มมากๆนะ ตัวนี้ทำเถอะถ้าคุณมีตัวมันนะเมีย Awake ปั้นเลย ต่อมาโกชิส Awake นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ patch นี้มันคือเบอร์หนึ่งเรื่องของ damage นะครับ มีตายฟื้นหลบหลีก skill มี buff เกี่ยวกับตัวสายตีไกลด้วยกันนะครับ perfect มากในบรรดาธาตุดินเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าปั้นเถอะอนาคตโคตรไกลและที่สำคัญเลยก็คือ การทำดาว Awake ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ขอแค่ขยันเนี่ยได้ทุกคนนะ ต่อมานะครับมิสติก patch นี้หวานเจี๊ยบเลยมิสติกเนี่ยยังคงตึงอยู่แบบโคตร perfect แต่ว่ามันอาจจะมีทีมบางทีมที่ไม่ต้องใช้แล้ว ไปใช้เยติแทนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เพิ่มมากขึ้น แต่มันยังคงโกงอยู่นะครับ ปั้นได้ก็ปั้นเถอะแม่งโคตรพ่อโคตรแม่โกง <laughs> ต่อมานะครับ Burning Spice โอ้โห ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัว combo ที่ไปได้กับทุกทีมจริงๆ Perfect เรื่องของ damage เรื่องของพลังต่างๆเนี่ยครบในตัวเดียวทำซะปาโฮลี่อันนี้ไม่เจอเลยตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่คุ้มนะ เพียวตัดทิ้งเลยเซลิลี่ตัดทิ้งเลยไม่ต้องปั้นนะครับ ราชิไม่ใช่ราชินีนางฟ้าทะเลตัดทิ้งเลย ราชินีเนี่ยน่าเศร้า patch ก่อนหน้านี้อาจจะเจออยู่บ้างเว้ยแต่ว่าตอนนี้แม่งไม่เจอแล้วนะครับ หายสับสนชัดเจนใน PVP นะ ตัวนี้จะประเด็นเรื่องการตีบอส skill อย่างเดียวนะครับ แบล็คเพิร์ลนี่ก็หนักหายไปเลย <laughs> ไม่ต้องปั้นนะครับโอ้โหแถวนี้คือไม่ต้องปั้นเลยสักตัวนะสำหรับ arena นะครับไม่คุ้มนะ ต่อมานะครับแสงจันทร์เนี่ยผมมองว่ามันมีทีมเฉพาะบางทีมที่เป็นทีม meta เก่าแต่ว่าสามารถแก้ทาง meta เยติได้อันเนี้ยยังพอทำได้แต่คือถ้ามีงบประมาณจำกัดมีทรัพยากรจำกัดเนี่ยทำทีม meta จะดีกว่านี่ก็เป็นตัวเลือกรองลงไปนะ ก็ถ้าใครของแน่นจะจัดทีมแก้ทางก็ไม่เสียหายนะครับ อาสนีตัวนี้จะไปเด่นแค่การลงด่านกับการตีบอสกิลแล้วสำหรับ PVP เนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วนะครับดังนั้นเป็นผมข้ามนะอ้าว ต่อมานะครับนักธนูโอ้ยอันนี้ยังคง perfect อยู่ไปได้ทั้งกับเบอร์นี่สไปซ์ meta เก่าหรือจะไปกับเจ้าโกชีสนะครับ perfect สุดๆอันนี้ปั้นเลยยังคงโหดมากๆนะครับดราก้อนแก้วมังกรถึงแม้ว่าจะเป็น buff ธาตุไฟเมื่อ patch ก่อนหน้านี้มันก็ยังเฉยๆนะข้ามหอยข้ามนะครับกากแถวนี้ข้ามได้ทุกตัวนะถึงแม้จะเป็น super epic แต่ไม่ได้มีคุณภาพเลยสักตัวข้ามนะแถวนี้นะครับข้ามทุกตัวเลยไม่มีตัวไหนเก่งแล้วอ่ะโอเค อ่ะแถวนี้ไม่เจอเลยสักตัวนะครับ แถวนี้ไม่มีโอ้โห meta เก่าๆอีปง epic ไปหมดแล้วฟินองเซียนะครับอันนี้ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะตก meta ไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมแต่ล่าสุดผมไปตีใน arena มาคือมันมีทีมบางทีมที่ใช้อยู่แล้วก็พอจะสู้กับ meta ได้นะครับเขาอยู่ประมาณ top 300 กว่าๆเนี่ยไม่แน่ใจจะเป็นฟินองเซียยืนคู่กับเจ้าเบอร์นี่สไปซ์นะครับไม่รู้ว่าเขาไว้แก้ทางทีมไหนแต่เจอประมาณ2ครั้ง3ครั้งก็มองไว้เป็นตัวเลือกละกันเพราะว่าบางทีอาจจะไว้แก้ทางหรืออาจจะเป็น meta ใหม่ในอนาคตนะครับส่วนตัวผมไม่ได้ใช้แล้วแต่คิดว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะ อันนี้ที่เหลือข้ามนะครับ แถวนี้เป็นผมข้ามหมดเลยอาจจะมีทีมจอมโจร one shot ที่เขาเนี่ยใช้กันในบางคนแต่ส่วนตัวผมมองว่า มันจะไปหนักเรื่องของการลงด่านกับตีบอสที่มันคุ้มมากกว่า arena เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ปั้นไว้ก็โอเคนะเพราะว่ายังไงมันก็ได้ใช้นะครับ แถวนี้ไม่คุ้มเลยสักตัวขอพูดตัวหนึ่งก็คือเจ้าบาชิสเคนครับตัวเนี้ยถึงแม้ว่าจะมีตัวคู่ combo อย่างโกชิสเป็น meta กับเจ้าชิลงควันที่เข้ามาใหม่แต่มันไม่ได้เก่งอย่างที่คิดนะครับไม่ต้องปั้นนะหลายคนถามกันมาเยอะในเพจนะครับ แถวนี้ไม่มีตัวไหนน่าปั้นนะครับโอ้ไปหมดแล้วว่า meta แถวนี้ไม่มีเหมือนกัน <laughs> แถวนี้ ยังไม่มีนะครับหลายคนสงสัยว่าฟิลเจลลี่ฟิตเนี่ยมันเล่นได้หรือยังยังนะครับ meta ฟิลเจลลี่ฟิตเนี่ยยังคงไม่มีต้องรอ candy ก่อนคาดว่าน่าจะเป็น patch ต่อไปเนอะอัปเดตต่อไปนี่แหละครับรอก่อนละกันแล้วก็แถวนี้ไม่มีตัวไหนน่าปั้นเลยสำหรับเจ้าเฟตูชิเน่ที่เป็นตู้ buff ธาตุดินนะครับหรือว่าเป็นตัวที่ combo กับบาชิสเค้กเมื่อสมัยก่อน combo โกชิได้ณปัจจุบันเนี่ยไม่มีคนใช้แล้วอย่าไปปั้นนะครับไม่คุ้มแล้วนะต่อมานะแถวนี้ผมไม่เจอเลยโอเคข้ามไป แถวนี้ไม่มีแล้วนะครับโอ meta ไปหมดแล้วนะแถวนี้ไม่มีแถวนี้ก็ไม่มี แถวนี้นะครับ แถวนี้ไม่เจอเลยสักตัว เป็นผมผมไม่ปั้นเลยแถวนี้ข้ามได้เลยนะครับ ไม่เจอแล้วนะ แถวนี้ก็ไม่มีสักตัวที่ติด meta แต่ขอพูดเจ้า ชีสลมควัน อันนี้คือแม่งหน่อมมากเว้ย <laughs> ตอนแรกคิดว่าแบบจะเข้ามาคู่ combo โกชิตึงๆนะครับ มี buff กับบาชิสเค้กด้วย buff ธาตุดินด้วย โอ้โห เอฟเฟกต์ดูเหมือนจะดี แต่พอเล่นจริง ด้วยตำแหน่งที่เป็นแนวหลังเนี่ย แล้วเป็นตัว damage มักจะไม่ค่อยทันกินเท่าไหร่ และก็มีการทับซ้อนกับเจ้ามิสซิก กับเจ้าเฟอร์เลสครีมสด หรือว่าตัว heal ตัวอื่นนะครับทำให้เจ้าเนี่ยมันก็เลยออก skill ช้าไปในตัว กว่าจะได้ตีมันโดนคอซัดขี้แตกแล้วอย่าไปปั้นนะครับ ไม่คุ้มนะ มานี่ดีกว่าทุกคน เยติน้ำแข็งย้อยนะครับ โอ้โห เป็น meta ที่ผุดมาแล้วมันดีมากๆ เพราะว่าหลายคนที่เล่นมาเนี่ย ดาวส่วนใหญ่ผมคิดว่าตันกันเกือบทุกคนแล้วอะถ้าเล่นมาตลอดทุกวันนะครับ แล้วถ้าทำภารกิจขยันกดไอ้ที่มันเป็นฟักไข่ของมันนะโอ้โหยังไงก็ตันครับ เชื่อเลยหรือไม่ก็ต้องเกิน 5 ดาว ดังนั้นตัวนี้ปั้นนะครับ เล่นง่ายมากใช้เป็น เยติคู่เฟอร์เลสเนี่ยแก้ทางมิสิกได้ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงก่อนคลิปที่ meta หรือเปล่า แต่พูดตามตรงเลยว่าของแม่งดีจริง ปั้นนะครับ ต่อมานะครับเฟอร์เรสครีมสด โอ้โห แน่นอนตัวนี้ก็ควรจะปั้นอย่างยิ่งนะครับ เป็น meta ที่เรียกว่าครอบคลุมไปได้กับทุกทีมจริงๆ ทีมไหนก็ไม่ควรขาดนะ คือไปกับทีม meta มิสิกก็ได้ หรือจะไปคู่กับเยติก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นหนึ่งแท้งก็ได้นะ ผมเจอมานะ เป็น meta ที่ใช้เจ้านี่ตัวเดียวที่เป็นตัว heal อ่ะ โอ้โห แม่งเก่งตรงนั้นเลย อันนี้คุ้มนะครับ ส่วน Snap หลายคนจะถามมา Snap ผมมองว่า patch เนี้ยเฉยๆ ไม่น่าปั้นแล้ว เพราะว่าตัว heal เนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น ดังนั้นถ้ามีมิสิกทำมิสิกแต่ถ้ามีมิสิกแล้วอยากจะปั้นตัวอื่นเสริมก็ไปปั้นเฟอร์เลสปั้นเยติดีกว่านะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์รองสุดในตัว special นะ ที่เหลือนะไม่มีตัวไหนน่าปั้นแล้ว เดี๋ยวก็ไปสรุปกันในแต่ละตำแหน่งดีกว่า มาเลย ถ้าเป็นแนวหน้าคุ้มๆในช่วงเวลานี้นะครับ แนะนำ2ตัวจะเป็น Burning Spice แล้วก็ Go แล้วก็ Dark Awake นะครับ อันนี้คือคุ้มมาก 2 ตัวเก่งคู่เลย ขึ้นอยู่กับทีม ตัว damage ที่ perfect มากๆ ก็แนะนำ2ตัวจะเป็นโกชิกับนักธนูนะครับ ที่คุ้มๆนะ ตัวอื่นคือแบบไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปฝันเลย อันนี้เป็น 2 ตัวที่ขาดไม่ได้ แล้วถ้าเป็นเบอร์รองลงมานิดหน่อยก็จะเป็นแสงจันทร์แต่จะเป็นทีมเฉพาะทางนิดหนึ่ง แต่แบบยังพอเล่นได้อยู่แล้วก็ตัว heal นะครับ แนะนำเป็นมิสิกยังคงเป็นเบอร์1เหมือนเดิม มันยังจำเป็นมาก แล้วก็เบอร์2เนี่ยแนะนำเป็นเยติคู่กับเฟอร์เลสนะครับ เป็นทีมเฉพาะแต่ว่าเป็นทีม meta แล้วใช้ว่า ผุดมาแล้วสู้มิสิกได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเจอมันเยอะมากขึ้น ไม่รู้คลิปนี้จะลงก่อนหรือว่าลงหลังนะครับ ส่วนตัวอื่นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ได้ใช้ทีมเฉพาะทางจริง ไม่แนะนำให้ปั้น แนะนำตามนี้ก่อนละกันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า patch เนี้ย meta มีมากกว่า 3 ทีมดังนั้น เลือกใช้เหมาะกับคุณ ของน้อยก็จัดแค่บางทีมพอแล้วก็ไปเน้นแก้ทางเอานะครับ คุ้มค่ากว่าอ่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ